อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะพามารับประทานอาหารอีสานแซ่บแซ่บแซ่บที่ครกไม้ไทยลาวสาขาหนึ่งลาดปลาเค้าที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เรามาคุยกับเจ้าของร้าน เจเนเรชันที่สองแล้วนะจ๊ะ คุณฟ้อนฟ้าพาธรรมป๊อปจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ป๊อปเล่าให้เราฟังธีมครกไม้ไทยลาว สาขาหนึ่งลาดปลาเค้ายี่สิบสี่ นี้ภูมิใจนำเสนอเมนูอะไรบ้าง แล้วร้านเราเป็นยังไงจ๊ะ
ค่ะ ร้านเปิดมา สามสิบสอง ปีค่ะ ก็จะเป็นอาหารอีสานพื้นบ้านแท้ๆเลยนะคะ ของเราจะเป็นรสชาติดั้งเดิมจัดจ้านนะคะ แล้วก็เมนูของเราเนี่ยจะหลากหลายมากค่ะ
เข้าสู่เมนูแรกกันเลยดีกว่า
จะเป็นตำมั่วซั่วครกไม้ค่ะ ที่เด็ดของเราก็คือน้ำปลาร้าค่ะ เพราะว่าปลาร้าที่ร้านเราจะเป็นปลาร้าต้มสุกปรุงเอง
โอ้หอมมาก
แล้วก็ น้ำปลาร้าเนี่ยจะนัวแล้วก็กลมกล่อมมาก แล้วก็จะใส่มะเขือเปรี้ยวด้วยค่ะ
แล้วก็ในนี้ไม่ว่าจะเป็นหมูยอแคบหมูและอะไรอีกจ๊ะ
ขนมจีนค่ะ
ไปเมนูที่สอง
จะเป็นปลาเนื้ออ่อนนึ่งจิ้มแจ่วกับผักลวกค่ะ ปลาเนื้ออ่อนถ้าไม่นึ่งนะคะ เราสามารถทอดกระเทียมได้ หมกปลาเนื้ออ่อนได้ ฉู่ฉี่ได้ค่ะ แล้วก็มีแกงป่าแกงอ่อมได้ค่ะ
อืมนี่เลย
ทานคู่กับแจ่วปลาร้านะคะ แล้วก็แจ่วปลาร้าแมงดาผักลวกนะคะ นอกจากปลาเนื้ออ่อนนะคะ ก็จะมีปลาแดง ปลาเสื่อม ปลากด ปลาคัง ปลาบู่
ไปถึงมันปูนาย่างกันบ้างสิจ๊ะ
มันปูนาย่างเราจะใช้ปูนาที่ขุดเลยนะคะปูนาธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ตัวมันปูนาเนี่ยแค่ออกมาจากกระดองปู แล้วก็เอามาใส่ไข่แดงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปใส่กระดองแล้วก็ย่างเตาถ่าน มันก็จะหอมกลิ่นมันปูนาแท้ๆเลยอะค่ะ
ไปถึงเมนูต่อ
ซุปขนุนผักลวกนะคะ เราก็จะนำขนุนอ่อนนะคะ มาต้ม หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงจนขนุนนิ่มนะคะ แล้วก็เราจะใช้ปลาทูอินโด
ค่ะ
เพราะว่าเนื้อปลาทูจะค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เอามาโขลกให้เข้ากันกับตัวขนุนอ่อนนะคะ เอามาผัดให้แห้ง แล้วก็ปิดท้ายด้วยโรยงาขาว แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ
อันนี้มาเก๋มากเรียกว่าอะไรจ๊ะ
อันนี้เป็นแกงเห็ดละโงกนะคะ ใส่ไข่มดแดงค่ะ
ค่ะ
เราจะใส่ปลากดย่างด้วยค่ะ
นี่เลย มาอีกหนึ่งเมนู
หมกหัวปีนะคะ เราจะใช้หัวปีอ่อนนะคะ เอามาแช่น้ำมะขามเปียกล้างเพื่อที่จะไม่ให้หัวปีดำ เครื่องแกงอะค่ะ สมุนไพรเราก็ใช้เยอะเหมือนกันค่ะ เรานำมากวนเหมือนทอดมันนะคะ ใส่ไข่ไก่ด้วย แล้วก็หัวกะทิเพียงเล็กน้อยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
นำมาใส่ใบตองแล้วก็นึ่งอีก สามสิบ นาทีค่ะ
ไปเมนูสุดท้ายของเราสิจ๊ะ
ผัดไข่ผำใส่ไข่ไก่นะคะ ไข่ผำก็จะเป็นพืชชนิดหนึ่งที่เกิดในแอ่งน้ำสะอาดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะนำไข่ผำมาล้างทำความสะอาด เครื่องปรุงเราจะมีหอมแดงซอยตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ผัดใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ
อืม
แล้วก็นำมาผัด
ค่ะ
แล้วก็เราตอกไข่ไก่ใส่ไปสองฟองนะคะ ผัดให้เข้ากันกับไข่ผำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โรยหน้าด้วยหอมแดงเจียวค่ะ ก็จะกรอบแล้วมันจะเข้ากัน
นี่
รสชาติก็จะมันๆ
และวันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับครกไม้ไทยลาวสาขาหนึ่งลาดปลาเค้ายี่สิบสี่เป็นอร่อยและ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านครกไม้ไทยลาว ลาดปลาเค้า ยี่สิบสี่ ตั้งอยู่ที่ถนนลาดปลาเค้าซอยลาดปลาเค้า ยี่สิบสี่ ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านครกไม้ไทยลาว ลาดปลาเค้า ยี่สิบสี่ คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ